หลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ ส่งพร้อมหนังสือสำนักงานกคศที่สธศูนย์ สอง ศูนย์ หก หก วสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าห้าเจ็ด โดยที่มาตรา ห้าสิบ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาพุทธศักราช สองห้าสี่เจ็ด บัญญัติว่าในกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษที่ อกคศเขตพื้นที่การศึกษาไม่สามารถดำเนินการสอบแข่งขันได้หรือการสอบแข่งขันอาจทำให้ไม่ได้บุคคลต้องตามประสงค์ของทางราชการ อกคศเขตพื้นที่การศึกษาอาจคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาโดยวิธีอื่นได้ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด ดังนั้นกคศจึงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ ดังต่อไปนี้ หลักเกณฑ์ หนึ่ง ผู้ดำเนินการคัดเลือกหมายความว่า อกคศเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหรือ อกคศ เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแล้วแต่กรณีและให้หมายความรวมถึง อกคศที่กคศตั้งด้วย ผู้ดำเนินการคัดเลือก อาจคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ หนึ่ง มีมติคณะรัฐมนตรีหรือทางราชการมีเงื่อนไข ให้รับโอนโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนอื่นใดมาเป็นโรงเรียนรัฐบาลหรือเงื่อนไขผูกพันอื่น ที่ทางราชการให้ไว้เป็นการเฉพาะให้บรรจุและแต่งตั้ง มีสัญญาผูกพันตามโครงการพิเศษหรือโครงการนักเรียนทุนรัฐบาล ประกาศรับสมัครสอบแข่งขันไม่น้อยกว่าสองครั้งแล้วไม่มีผู้สมัคร ดำเนินการสอบแข่งขันไม่น้อยกว่าสองครั้งแล้วได้จำนวนคนไม่เพียงพอกับตำแหน่งว่างที่จะบรรจุและแต่งตั้งตามที่ประกาศ สการบรรจุและแต่งตั้งบุคคลให้ไปดำรงตำแหน่งในพื้นที่ที่เป็นเกาะหรือบนภูเขาสูงที่ไม่สามารถเดินทางด้วยพาหนะใดๆได้สะดวกตลอดปีหรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศตามประกาศของกระทรวงการคลังหรือกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงอื่นหรือพื้นที่พิเศษพื้นที่ซึ่งมีสภาพหรือเหตุการณ์ใดๆที่กระทรวงการคลังกำหนดให้เป็นพื้นที่พิเศษ หก การบรรจุและแต่งตั้งพนักงานราชการลูกจ้างประจำครูสอนศาสนาอิสลามหรือ วิทยากรอิสลามศึกษาตามประกาศแนวการดำเนินงานและการจัดการเรียนการสอนสอนอิสลามศึกษาในสถานศึกษาตามที่ส่วนราชการกำหนดพนักงานจ้างเหมาบริการครูอัตราจ้างหรือลูกจ้างงอชั่วคราวจากเงินงบประมาณหรือเงินรายได้ของสถานศึกษาซึ่งทุกตำแหน่ง ต้องได้รับมอบหมาย ให้ปฏิบัติหน้าที่สอนตามคำสั่งหรือสัญญาจ้างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันไม่น้อยกว่าสามปี นับถึงวันรับสมัครคัดเลือกวันสุดท้ายโดยมีภาระงานการสอน ตามที่ส่วนราชการกำหนด ทั้งนี้การนับระยะเวลาปฏิบัติการสอนให้นับได้ตั้งแต่วันที่ได้รับวุฒิปริญญาตรี โดยผู้มีอำนาจอนุมัติให้สำเร็จการศึกษาแล้ว เงินรายได้ของสถานศึกษาหมายความว่าเงินบริจาคค่าธรรมเนียมค่าบริการค่าตอบแทน จากการให้บริการการลงทุนการใช้ทรัพย์สินของสถานศึกษา โดยมีการนำเข้าระบบบัญชีของสถานศึกษา และนำไปใช้จ่ายตามกฎหมาย หรือระเบียบที่ทางราชการกำหนดหรือเงินรายได้อื่น ตามกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยการนั้น ความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษอื่น ตามที่ผู้ดำเนินการคัดเลือกกำหนดโดยได้รับอนุมัติจาก กคศ ผู้เข้ารับการคัดเลือกจะต้องมีคุณสมบัติทั่วไปตามมาตรา และต้องมีคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งตามมาตรฐานตำแหน่ง เพิ่มเติมดังนี้ สำหรับผู้เข้ารับการคัดเลือกกรณีมีความจำเป็น หรือมีเหตุพิเศษตามข้อ หก ต้องมีคุณสมบัติ หนึ่ง เป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นพนักงานราชการลูกจ้างประจำครูสอน ศาสนาอิสลามวิทยากรอิสลามศึกษาพนักงานจ้างเหมาบริการครูอัตราจ้างหรือลูกจ้างชั่วคราว ตามระบบคุณธรรม ที่ยึดความรู้ความสามารถของบุคคลความเสมอภาคความเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ และประโยชน์ของทางราชการตามที่มีกฎหมายกำหนดไว้ โดยเฉพาะหรือตามที่ส่วนราชการกำหนด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานราชการลูกจ้างประจำครูสอน ศาสนาอิสลามวิทยากรอิสลามศึกษาพนักงานจ้างเหมาบริการครูอัตราจ้างหรือลูกจ้างชั่วคราวจากเงินงบประมาณหรือเงินรายได้ของสถานศึกษา และได้รับมอบหมาย ให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในสังกัดที่สมัครเข้ารับการคัดเลือกตามคำสั่งหรือสัญญาจ้างอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันไม่น้อยกว่า สาม ปีนับถึงวันรับสมัครคัดเลือกวันสุดท้าย โดยมีภาระงาน การสอนตามที่ส่วนราชการกำหนด การกำหนดสัดส่วนจำนวนตำแหน่งว่าง ให้ส่วนราชการเป็นผู้พิจารณากำหนดสัดส่วนจำนวนตำแหน่งว่าง เพื่อใช้ในการคัดเลือก และการสอบแข่งขันได้ตามความเหมาะสม โดยให้กำหนดปีละหนึ่งครั้ง สอง สถานศึกษาที่จะรับการบรรจุและแต่งตั้ง ต้องมีอัตรากำลังไม่เกินเกณฑ์ มาตรฐานอัตรากำลังที่กคศกำหนด ห้า การกำหนดวิชาเอกเพื่อใช้ในการคัดเลือก ให้ผู้ดำเนินการคัดเลือกพิจารณาตามความจำเป็นและความต้องการของสถานศึกษา การดำเนินการคัดเลือกให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยยึดถือระบบคุณธรรม ความเสมอภาคความโปร่งใส และตรวจสอบได้ การคัดเลือกตามข้อให้คัดเลือกตามวัน และเวลาที่ผู้ดำเนินการคัดเลือกกำหนดเว้นแต่การคัดเลือกตามข้อ หก ให้คัดเลือกตามวัน และเวลาที่ส่วนราชการกำหนด เกณฑ์การตัดสินผู้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก ต้องได้คะแนนแต่ละภาคไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ กรณีได้คะแนนรวมภาคกภาคขและภาคคเท่ากันให้ผู้สอบได้คะแนนภาคขมากกว่าเป็นผู้อยู่ในลำดับที่ดีกว่าหากยังได้คะแนนภาคขเท่ากันอีกให้ผู้สอบได้คะแนนภาคกมากกว่าเป็นผู้อยู่ในลำดับที่ดีกว่าหากยังได้คะแนนภาคกเท่ากันอีกให้จับฉลาก หกสิบ หนึ่งศูนย์ การประกาศผลการคัดเลือก ให้ผู้ดำเนินการคัดเลือก ประกาศผลการคัดเลือก โดยเรียงลำดับที่จากผู้ได้คะแนน รวมทุกภาคจากมากไปหาน้อย หนึ่งหนึ่ง การบรรจุและแต่งตั้งให้บรรจุและแต่งตั้งผู้ได้รับการคัดเลือกตามจำนวนตำแหน่งว่างที่ประกาศไว้โดยไม่มีการขึ้นบัญชี ในกรณีที่ได้ผู้ได้รับการคัดเลือกไม่ครบตามจำนวนตำแหน่งว่างที่ประกาศไว้ให้ผู้ดำเนินการ คัดเลือกหรือส่วนราชการแล้วแต่กรณีกำหนดวันและเวลาคัดเลือกครั้งต่อไป หนึ่งสอง หากปรากฏว่าในการดำเนินการคัดเลือกมีการทุจริต หรือสอบไปในทางไม่สุจริต หรือดำเนินการผิดพลาดอันอาจทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมให้ผู้ดำเนินการคัดเลือกพิจารณาแก้ไขหรือยกเลิก การคัดเลือกในครั้งนั้นได้ วิธีการ ผู้ดำเนินการคัดเลือกอาจมอบหมายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานคณะกรรมการ การอาชีวศึกษาสำนักงานกศนสำนักบริหารงานวิทยาลัยชุมชนหรือสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษแล้วแต่กรณีแต่งตั้งคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่รับผิดชอบการคัดเลือกได้ตามความจำเป็นและเหมาะสม วิธีการคัดเลือกกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ให้ผู้ดำเนินการคัดเลือกประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพด้วยการสัมภาษณ์โดยพิจารณาจากประวัติส่วนตัวและการศึกษาบุคลิกลักษณะท่วงทีวาจาปฏิภาณไหวพริบเจตคติและอุดมการณ์สำหรับการคัดเลือกกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษตามหลักเกณฑ์ข้อดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง มีมติคณะรัฐมนตรีหรือทางราชการมีเงื่อนไข ให้รับโอนโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนอื่นใดมาเป็นโรงเรียนรัฐบาลหรือเงื่อนไขผูกพันอื่น ที่ทางราชการให้ไว้เป็นการเฉพาะให้บรรจุและแต่งตั้ง ข้อมีสัญญาผูกพันตามโครงการพิเศษหรือโครงการนักเรียนทุนรัฐบาล ให้ผู้ดำเนินการคัดเลือกดำเนินการคัดเลือกตามหลักสูตรท้ายหลักเกณฑ์และวิธีการนี้สำหรับการคัดเลือกกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษตามหลักเกณฑ์ข้อดังต่อไปนี้ ข้อประกาศรับสมัครสอบแข่งขันไม่น้อยกว่าสองครั้งแล้วไม่มีผู้สมัคร ข้อดำเนินการสอบแข่งขันไม่น้อยกว่าสองครั้งแล้วได้จำนวนคนไม่เพียงพอกับ ตำแหน่งว่างที่จะบรรจุและแต่งตั้งตามที่ประกาศ ข้อสการบรรจุและแต่งตั้งบุคคลให้ไปดำรงตำแหน่งในพื้นที่ที่เป็นเกาะหรือบนภูเขาสูงที่ไม่สามารถเดินทางด้วยพาหนะใดๆได้สะดวกตลอดปีหรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศตามประกาศของกระทรวงการคลังหรือกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงอื่นหรือพื้นที่พิเศษพื้นที่ซึ่งมีสภาพหรือเหตุการณ์ใดๆที่กระทรวงการคลังกำหนดให้เป็นพื้นที่พิเศษ ห้าห้า ข้อ หก การบรรจุและแต่งตั้งพนักงานราชการลูกจ้างประจำครูสอนศาสนาอิสลาม หรือวิทยากรอิสลามศึกษาตามประกาศแนวการดำเนินงานและการจัดการเรียนการสอนสอนอิสลามศึกษา ในสถานศึกษาตามที่ส่วนราชการกำหนดพนักงานจ้างเหมาบริการครูอัตราจ้างหรือลูกจ้างชั่วคราวจากเงินงบประมาณหรือเงินรายได้ของสถานศึกษาซึ่งทุกตำแหน่ง ต้องได้รับมอบหมาย ให้ปฏิบัติหน้าที่สอนตามคำสั่งหรือสัญญาจ้างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกันไม่น้อยกว่าสามปีนับถึงวันรับสมัครคัดเลือกวันสุดท้ายโดยมีภาระงานการสอน ตามที่ส่วนราชการกำหนด โดยให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้ส่วนราชการดำเนินการเกี่ยวกับการกำหนดองค์ประกอบการประเมินตัวชี้วัดและคะแนนการประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพภาคคอเพื่อให้ผู้ดำเนินการคัดเลือกระบุองค์ประกอบ การประเมินตัวชี้วัดและคะแนนการประเมินไว้ในประกาศรับสมัครคัดเลือก ให้ประกาศรับสมัครคัดเลือกก่อนวันรับสมัครไม่น้อยกว่าเจ็ดวันไม่เว้นวันหยุดราชการโดยระบุหลักสูตรการคัดเลือกจำนวนตำแหน่งว่างอัตราเงินเดือนคุณสมบัติทั่วไปและคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งองค์ประกอบการประเมินตัวชี้วัด และคะแนนการประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพหรืออื่นๆตามความเหมาะสม และประกาศไว้ ในที่เปิดเผย และประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆเช่นทางอินเทอร์เน็ตเป็นต้น การรับสมัครคัดเลือกให้รับสมัครไม่น้อยกว่าเจ็ดวันไม่เว้นวันหยุดราชการด้วยการยื่นสมัครด้วยตนเองตามแบบหรือวิธีการสมัครที่ผู้ดำเนินการคัดเลือกกำหนดและให้สมัครในวันเวลาสถานที่ ที่เปิดรับสมัคร ให้ผู้ดำเนินการคัดเลือกประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกกำหนดเวลาและสถานที่คัดเลือกตลอดจนประกาศระเบียบว่าด้วยการปฏิบัติของผู้เข้าสอบและระเบียบอื่นๆเกี่ยวกับการคัดเลือกณสถานที่ทำการของผู้ดำเนินการคัดเลือกทางอินเทอร์เน็ตและทางสื่อต่างๆ ส ให้ผู้ดำเนินการคัดเลือกประกาศผลการคัดเลือกโดยเรียงลำดับจากผู้ที่ได้คะแนนรวม ทุกภาคจากมากไปหาน้อย ห้า การเรียกตัวผู้ได้รับการคัดเลือกมารายงานตัวเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้เรียกตามลำดับที่ที่คัดเลือกได้ให้ครบตามจำนวนตาแห่งหนังที่ประกาศไว้โดยใช้ประกาศผลการคัดเลือกเป็นการเรียกตัวผู้มี สิทธิได้รับการบรรจุและแต่งตั้งโดยให้แจ้งรายละเอียดต่อไปนี้ หก หนึ่ง วันเวลาและสถานที่รายงานตัว หก เอกสารและหลักฐานที่ใช้ประกอบการรายงานตัว หก ลำดับที่ผู้ได้รับการคัดเลือกมีสิทธิ์ได้รับการบรรจุและแต่งตั้ง หก รายชื่อและที่ตั้งสถานศึกษาที่จะบรรจุและแต่งตั้ง หก ส วันที่จะบรรจุและแต่งตั้ง ห้าจุดห้า อื่นๆ ตามที่เห็นสมควร ส ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม สั่งบรรจุและแต่งตั้งผู้ได้รับการคัดเลือกและให้ดำเนินการออกคำสั่งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามรูปแบบที่กคศกำหนดพร้อมส่งสำเนาคำสั่งบรรจุและแต่งตั้งผู้ได้รับการคัดเลือก ให้ส่วนราชการและสำนักงานกคศจำนวนหนึ่งชุดภายในวันนับตั้งแต่วันออกคำสั่ง ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกและได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยแล้ว หากจะขอย้ายไปดำรงตำแหน่งนอกหน่วยงานการศึกษาที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งจะต้องมีระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน หน่วยงานการศึกษาที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งไม่น้อยกว่าปี ส ให้ส่วนราชการช่วยกำกับและติดตามการดำเนินการคัดเลือก ให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและถูกต้องตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด หก กรณีไม่สามารถดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการนี้ได้ให้เสนอกคศพิจารณา การคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ ในกรณีตามหลักเกณฑ์ข้อ หก ซึ่งกำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมตามหลักเกณฑ์ข้อวรรคสอง หนึ่ง นั้นให้ใช้บังคับแก่บุคคลที่จะเข้าสู่ตำแหน่งพนักงานราชการลูกจ้างประจำครูสอนศาสนาอิสลามวิทยากรอิสลามศึกษาพนักงานจ้างเหมาบริการครูอัตราจ้างหรือลูกจ้างชั่วคราวตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าห้าเจ็ด เป็นต้นไป การใดที่อยู่ระหว่างดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นนหรือมีเหตุพิเศษตามหนังสือสำนักงานกคศที่สธ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หก ว่าลงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเจ็ด ให้ดำเนินการต่อไปจนแล้วเสร็จ